สวัสดีค่ะ Krupitik มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู สวยและเชิดอันเลิศไปเลยดี คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา
ทั้งสวยทั้งรวย
ผลที่ตามมา
เอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉันกฎจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา
คิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พลัน
ทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน
ทุกวันอธิษฐานมันก็เลยเป็นจริง ตายไม่กลัว กลัวจะอดตายก็เลยต้อง
ทำทุกสิ่ง
จริงไม่กลัว กลัวไม่จริง
กลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน
สวยเลิศชัด
Alert Alert ชีวิตก็เลยบันเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด Alert Alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน
กฎจักรวาล ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริง กลัวอดตายเพราะว่าอายทำ สวยเลิศชัด
Alert Alert ชีวิตก็เลยบันเจิดดูดีดูดี
ครูพี่เพชรบัดดีค่ะ
ทำให้มีวันนี้
สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ
สวยเลิศชัด
อันเลิศอันเลิศอะไรจึงเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเอง
ได้เพราะฉันเชื่อในกฎจักรวาลสวยเลิศชัด Alert Alert ชีวิตก็เลยบันเกิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด Alert Alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉัน เชื่อใจ อดจักรวาล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เรามาเรื่องแคมเปญใหม่ของแม่ครูสิตาค่ะ ก็คือว่า วันนี้ครูพิติ๊กก็ฟังมาก็รีบเอามาแบ่งปันนะคะสำหรับคนที่ต้องการรีวิว หรือไม่ก็ต้องการเข้าร่วมแคมเปญของแม่ครูสิตานะคะ โดยมีรางวัลหนึ่งล้านบาทภายในสามเดือนเนี่ย ก็คือว่าโอเคค่ะ ทีนี้ฟังนะคะ ฟังครูวิติ๊กนะคะ ก็คือว่า พรุ่งนี้เราถึงจะเริ่มแคมเปญนะคะ ก็คือว่า คุณต้องทักไปที่ ไลน์ at teacher Sita ค่ะ คุณขอรายละเอียดหรือไม่ก็ต้องการ ที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้ค่ะ ก็คือรีวิว พรุ่งนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ก็คือว่าถ้าคุณต้องการสมัคร แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณต้องเข้าไปในเพจ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ ที เอส ดับเบิลยู ของ Teacher Sita Law of Universe นะคะ คุณฟังปากครูวิติ๊กนะคะ ที เอส ดับเบิลยู Teacher Sita ซึ่งเป็นเพจหลักของ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ ก็คือบางคนอาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าคุณเข้าไปก็คือว่า อ่า คุณ คุณจะต้องเข้าไปกดติดดาว กดถูกใจ กด อ่า see first ก็คือว่าคุณต้องเปิดการแจ้งเตือนให้เห็นเพจนี้ก่อนค่ะ แล้วก็คุณจะต้องเข้าไปกดติดตาม เพราะว่าเราจะลงแข่งขันกัน หนึ่ง ก็คือว่า อ่า หนึ่งนะคะ การที่คุณอ่ะจะเริ่มต้นใช่ไหมคะ คุณก็ใช้สินค้าของแม่ครูสิตาอยู่แล้ว ไม่แน่เดี๋ยวคุณอาจจะใช้ อ่า อย่างต่ำสุดนะคะ คุณลงทุน สามร้อยเก้าสิบอะค่ะ คุณรีวิวกาแฟค่ะ คุณ รีวิวสินค้าตัวไหนก็ได้ของแม่ครูสิตานะคะ แล้วคุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ภายในสามเดือนนี้ก็คือว่าแม่ครูสิตา ก็จะตัดสินในวันที่สี่ที่ห้ามกรานี้คุณก็รู้แล้ว แต่ว่าไปแจกรางวัลในวันที่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งนะคะ ตองหนึ่งจักรวาล confirm ค่ะ ก็คือตรงเนี้ยหนึ่ง สิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนเลยก็คือว่าคุณต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ว่าคุณจะรีวิวตัวคุณแบบไหน คุณจะเอาอะไรมารีวิวก็ได้ มันอยู่ที่ความสามารถของคุณนะคะ สอง การรีวิวของคุณนะคะ สิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้ หนึ่ง คุณได้รู้จักคนใหม่ๆ คุณรีวิวดี เขาจะต้องมากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์คุณ มันจะมีรางวัล อ่า อันนี้นะคะ มันจะนับเป็นคะแนนหมดเลยนะคะ อ่า นี่ครูพิติ๊กจะบอกให้ฟังนะคะ ก็คือว่า อ่า คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศสองรีวิวคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดคนที่มากดไลค์กดแชร์คุณนะคะก็คือว่าก็เป็นการที่สะสมคะแนนนะคะโดยเฉพาะยอดยอดกดถูกใจหรือว่ายอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์น่ะมันก็จะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆก็คือจะเริ่มพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ การที่คุณรีวิวเนี่ยก็คือว่าความสม่ำเสมอแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ คุณต้องเสนอหน้าไปทุกสื่อค่ะใช่ไหมคะครูพี่เพชรครูปุ๊กกี้ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเล่น Instagram คุณจะเสนอหน้าไปโดยไปไปที่ไทม์ไลน์ Facebook TikTok ได้หมดเลย เพียงแต่คุณรีวิวตัวคุณกับสินค้านะคะแล้วก็คุณจะต้องไปทุกสื่อแล้วคุณก็เก็บสถิติแล้วก็เอาส่งอ่าเอาส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณติ๊กจะบอกรายละเอียดอีกทีนะคะก็เอาส่งแอดมินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการอีกทีว่าการที่คุณจะเข้าไปกดถูกใจเพจแล้วก็ถ่ายรูปอ่าเพจนั้นอะไปแนะนำไปแชร์ เพื่อให้คนเข้ามาเยอะๆคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลหนึ่งล้านบาทที่ครูสีตาจะให้นะคะ แล้วก็ คุณคุณอ่า แล้วก็ให้อ่ามันมันมันมีหลายอย่างที่ที่ที่แม่เสนอมานะคะก็คือว่าคุณต้องเข้าไปใน เพจหลักก่อนค่ะ ที เอส ดับเบิลยู Teacher Star Law of Universe เนี่ยค่ะแล้วก็คุณก็ส่งข้อมูลของคุณนะคะไปที่ ไลน์ at Teacher Sita ค่ะ ตรงเนี้ยก็คือว่าวันนี้ครูพิติ๊กก็คือเอามา เอามาเอามาแบ่งปัน เรื่องตรงนี้ก่อนนะคะแล้ววันนี้มันมีเรื่องที่ว่า เอาค่ะสั่งจิตให้รวยแม่ครูสิตาช่วยได้ก็คือว่าวันนี้ยิ่งฟังยิ่งเข้าใจยิ่งฟังยิ่งดีใจอะค่ะใช่ไหมคะครูพิเพชรก็คือว่าการที่เราอะจะสั่งจิตตัวเองนะคะคุณจะต้องสารภาพบาปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนว่าคุณเคยเรื่องลบอะไรบ้างแล้วการที่คุณมีเรื่องลบอยู่ในหัวเนี่ย คุณอย่าไปปล่อยเชื้อลบเชื้อลบอะค่ะให้กับใครถ้าคุณเล่าเรื่องลบ แค่หนึ่งนาทีคุณใส่อารมณ์กับความรู้สึกไปด้วยเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าจักรวาลน่ะจะเอาเรื่องลบมาให้เอาเอาเอาแค่สิบเจ็ดวิก่อนค่ะจักรวาลจะเอาเรื่องลบมาให้คุณอีก สองพัน ชั่วโมงโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมัน โอ้ครูพิติ๊กฟังแล้วแบบ เก็ตไปถึงโลกพระจันทร์เลยค่ะคงต่อไปก็คงจะไม่กล้าคิดเรื่องลบหรือว่าถ้าใครมาพูดเรื่องลบก็คงไม่รับฟังนะคะประกาศในนี้เลยเพราะว่าครูพิติ๊กอยากเป็นคนคิดบวกตลอดไปค่ะก็คือว่าจะไม่ฟังเรื่องลบถ้าคุณยังฟังเรื่องลบอยู่แสดงว่าเล่าเรื่องลบได้แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักกฎของจักรวาลค่ะวันนี้แม่แบ่งปันเรื่องนี้เลยนะคะว่าคนที่รู้จักกฎของจักรวาลจะไม่มีคุยเรื่องลบจะไม่ฟังเรื่องลบ แล้วคุณอย่าไปเผลอสงสารค่ะสงสารอ่าไม่ว่าจะเป็น อ่าทุกอย่างอะค่ะ สงสารอย่างเช่นว่าเฮ้ยพ่อคนเนี้ยเขาตายด้วยโรคมะเร็งนั่นน่าสงสารมากคุณเผลอไปปล่อยอารมณ์นี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหนึ่งนาทีเนี่ยจักรวาลจะทำงานอ่าเอาเรื่องลบมาให้คุณหกปีโอ้ my god มันนานจริงๆเลยก็คือว่า คุณต้องตั้งจิตเป็นอ่าคุณต้องคุณต้องไม่สงสารค่ะคุณต้องตั้งจิตของคุณเป็นเมตตาจิตค่ะเมื่อไหร่ที่คุณเผลอสงสารนะจักรวาลก็จะทำงานเอาเรื่องลบมาให้คุณนะคะคุณอย่าไปใส่ความรู้สึกกับเรื่องลบๆแล้วถ้าคุณเป็นคนลบอยู่แล้วถ้าคุณต้องการทำบุญนะคุณอย่าเอาเรื่องลบไปให้คนที่เขากำลังคิดบวกค่ะเท่ากับคุณไปปล่อยเชื้อไวรัสให้กับเขาค่ะคุณบาปคนเดียวยังไม่พอคุณยังไปให้เขาเป็นบาปด้วยค่ะฉะนั้นทางที่ดีคุณเก็บเชื้อลบของคุณไว้คนเดียวนะคะคุณอย่าเอาไปปล่อยคนอื่นใช่ไหมคะคุณครูปุ๊กกี้ <laughs> วันนี้ครูปุ๊กกี้ก็แบบ ฟังแล้วเราอ่ะแบบ คือแบบว่าซาบซึ้งใจแม่สีตามากเพราะว่าแม่เป็นคนที่ให้จนหมดเม็ดให้จนหมดเปลือกอะค่ะถ้าใครทำตามเนี่ยคุณอะไม่ต้องมากหรอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ผลลัพธ์มหาศาลแล้วก็คือว่าหนึ่งคุณจะต้องโปรแกรมตัวเองนะคะโปรแกรมแต่เรื่องที่ มันเป็นไปได้คุณอย่าโปรแกรมเวอร์วังอลังเมฆ คุณจะต้องทำอ่า ถ้าอย่างถ้าถ้าอย่างแม่พูดก็คือว่าถ้าคุณโปรแกรมเงินร้อยกับเงินล้านเนี่ยก็คือคุณโปรแกรมเงินล้านไปเลยแต่ถ้าคุณโปรแกรมเงินล้านอยู่แล้วคุณไปร้อยล้านเลยค่ะ จิตของคุณนะคะใจของคุณนะคะคือถ้าคุณแตะถึงอ่ะวันนี้ก็ฟังแม่แม่คุณหนิงมาเหมือนกันนะคะก็คือว่าการที่เรานะคะบางทีพี่เลี้ยงเขาเสนออะไรมาเขาเห็นออร่าของคุณนะคะแต่คุณไม่เซเยสพี่เลี้ยงเปรียบเหมือนกับว่าอ่าเขาเขาเห็นแววเรานะคะว่าเราไปได้อ่ะอันนี้แม่คุณหนิงเพิ่งเพิ่งบอกนะแต่น่าเสียดายที่คุณปฏิเสธทุกข้อที่เขาเสนอเป็นเพราะว่าคุณไม่กล้าไปต่อคุณไม่ตัดสินใจคุณกลัวไม่มีผลลัพธ์คือคุณกลัวสารพัดเลยคุณปฏิเสธคำที่อ่าคุณไม่เซเยสกับจักรวาลนะคะ อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวครูพิติ๊กจะไปฟังครูหนิงอีกรอบหนึ่งโคตรประทับใจเพราะว่าคนที่ครูหนิงบอกให้อ่าบอกให้เขาอะค่ะว่า คุณไปได้คุณ ไปเถอะอย่างเงี้ยคุณไปได้อย่างเงี้ย ทุกคนเซเยสขึ้นผู้นำหลักแสนภายในห้านาทีค่ะคือมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็คือคุณครูพานนะคะครูพานออสเตรเลียนะคะ ขึ้นผู้นำหลักแสนภายในห้านาทีค่ะตอนแรกก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้อันนี้ก็คือว่าเคยฟังครูพานมาแล้วแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรา say yes กับจักรวาลทุกเรื่องเราไม่ปฏิเสธในหัวนะคะถ้าพี่เลี้ยงคุยอะไรเราบอกว่าเอา เอา ค่ะทำได้เอาค่ะอ่ะต่อไป Krupitik ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าครูปุ๊กกี้พูดอะไรมาก็บอกได้ค่ะครูทำได้อยู่แล้วโอเคเลย say yes กับจักรวาลเลยค่ะพี่เลี้ยงเขามองเห็นเราเรา say yes ไปก่อนเลย วันนี้ฟังแม่คุณหนิงมาตื่นอีก ตื่นหลายเรื่องเลยค่ะก็คือว่าถ้าเราอ่ะ คือถ้าเราอ่ะ say yes กับจักรวาลทุกอย่าง เราจะได้ในสิ่งที่นั่นอ่ะบางทีอ่ะจักรวาลเขาจะปิ๊งแว็บมาให้เราบางทีเขายื่นมือมาแล้วอ่ะแต่เราไม่ยื่นมือตอบแล้วเขาจะให้คุณได้ยังไงคะอันนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องต้องต้องอันนี้ค่ะแล้วการที่คุณอ่ะได้แต่คิดอะค่ะการที่คุณจะสั่งจิตน่ะหนึ่งคุณจะต้องสั่งจิตให้ตัวเองขยันก่อนค่ะ สั่งจิตให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำตามแม่ครูสิตาก่อนที่คุณจะสั่งจิตเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรนะคะคุณสั่งจิตตัวคุณนะคะให้เป็นคนขยันค่ะให้เป็นคนคิดบวกค่ะให้เป็นคน say yes กับจักรวาลค่ะเมื่อไหร่ที่คุณสั่งตัวเองแบบนั้นนะตื่นเช้ามาเนี่ยคุณโปรแกรมตัวเองเสร็จคุณลงมือทำเลยค่ะถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณคิดอย่างเดียวรู้สึกอย่างเดียวมันไม่มีผลลัพธ์ แล้วก็คนที่จะตามเราเขาไม่เห็นผลลัพธ์เราเขาก็ไปหาคนอื่น อันนี้คือ Krupitik ก็บอกว่า ถ้าเราคิดคิดคิดบวกแล้วก็เราคิดว่าเราสั่งจิตตัวเองได้คือคุณต้องสั่งจิตทีละ step ไปก่อนคือสั่งจิตแบบทีเดียวเลยหนึ่งคุณต้องทำตามแม่ครูสิตาค่ะแล้วการที่คุณฟังคนคนเดียว มันจะได้ผลลัพธ์มากกว่าดีกว่าคุณฟังหลายๆคนแล้วมันมีกฎค่าเฉลี่ย นะคะว่าไม่รู้ว่าจักรวาลก็ไม่รู้ว่าคุณจะฟังคนไหนอะค่ะเพราะมันไม่เหมือนกันโอเคบางคนอาจจะผลลัพธ์เหมือนกันแต่ ถ้าเรากำลังเริ่มต้นก็ขอว่าให้ฟังคนเดียวก่อนดีกว่าค่ะเมื่อไหร่ที่คุณประสบความสำเร็จแล้วค่อยไปฟังสิบอาจารย์ก็ยังได้เลยค่ะอันนี้ Krupitik ก็เพิ่งจะเก็ตเหมือนกันว่า เราจะต้องไม่หารเฉลี่ยสมองเราให้กับเรื่องอะไรคือถ้าเราฟังคนสำเร็จคาตาอยู่ถ้าไม่สำเร็จคุณก็ คุณก็ไม่ต้อง <laughs> มันอยู่ที่ตัวคุณค่ะว่าคุณจะเอาไหมคุณนะไม่ยอมพร้อมลุยหรือเปล่าเมื่อไหร่ที่คุณกล้าๆกลัวๆหรือว่าคุณอยู่ใน comfort zone อ่ะฉันโอ้ยฉันยังไงก็ได้อ่ะฉันรวยอยู่แล้วอ่ะฉันไม่ไปอ่ะเออ คือคือมันมันมีหลายอย่างอะค่ะเหมือนกับ Krupitik ก็เหมือนกันนะคะ บางทียังอยู่ใน comfort zone อยู่เลยอะที่ผ่านมานะคะ โอ้ยฉันยังไงก็ได้คือเมื่อไหร่ที่ที่ที่เราคิดว่า ในชีวิตหนึ่งอะแล้วเราพูดไปแล้วว่า คือกฎของจักรวาลอ่ะมันต้องมีสัจจะกับตัวเองค่ะในเมื่อเราพูดไปแล้วว่าค่ะเราต้องทำตามคำพูดของเราค่ะเมื่อไหร่ที่ใจกับคำพูดของคุณนะคะก็คือเขาพูดบอกว่าอะไรนะทางสายกลางอะค่ะทางสายกลางก็คือว่า อารมณ์ความรู้สึกกับร่างกายของคุณอะค่ะมันไปด้วยกันเขาเรียกว่าทางสายกลางค่ะทำทุกอย่างด้วยความสุขใจไปตัวไปด้วยค่ะไม่ใช่ใจไปแต่ตัวยังไม่ไปเลยครูขี้เกียจวันนี้พรุ่งนี้ก่อน มันไม่ใช่ทางสายกลางค่ะฉะนั้นคุณจะต้อง รักตัวเองแล้วก็จงใจสร้างชีวิต ของคุณที่เหลือนะคะแล้วก็เรียนรู้วิธีคิดของคนที่สำเร็จนะคะว่าเขาคิดยังไงทำยังไง ลงมือทำสักตั้งในชีวิตหนึ่งน่ะลองลุยนะไม่ยอมพร้อมลุยแล้วก็พอพี่เลี้ยงเขาพูดอะไรเราทำตามเราจะไม่พลาดโอกาสอีกก็คือว่าจักรวาลเขาเซเยสกับคุณแล้วจักรวาลเหมือนบ่อยค่ะเวลาคุณสั่งอะไรไปเนี่ยคุณได้ทุกอย่างเลย คุณสั่งเขาด้วยความรู้สึกของคุณนะคะเมื่อไหร่ที่คุณสั่งมั่วๆคุณก็ได้ผลลัพธ์มั่วๆค่ะถ้าคุณพูดแต่ปากคุณก็ได้ผลลัพธ์แต่ที่ปากคุณอะแต่เมื่อไหร่ที่ใจคุณไปด้วยก็คือว่าเนี่ยทั้งปากทั้งใจทั้งร่างกายคุณนะคะ เป็นสายกลางเมื่อนั้นคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนชีวิตก็อย่า ก็อย่าสั่งจิตให้ให้ตัวเองนี่เลยอ่าถ้าถ้าใจคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแต่ตัวคุณยังไม่อยากเปลี่ยนนะคะฉะนั้นใจกับกายคุณต้องไปด้วยกันนะคะ วันนี้ครูพิติ๊กก็คือมาสองเรื่อง ถ้าเราอ่ะคิดจะเป็นสั่งจิตให้รวยแม่สีตาช่วยได้ วันนี้วันที่ห้าแล้วค่ะแล้วยังไงคุณคุณคุณก็ต้อง ทำทำตรงที่ครูพิติ๊กบอกนะคะวันนี้อาจจะมาดึกแล้วก็ได้ค่ะ อ๋อจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะการที่เราสั่งจิตนะคะคุณต้องสั่งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องกับตัวคุณด้วยคือคุณต้องทำทุกอย่างนะคะเป็นภาพพูด action ค่ะ มันมีทุกอย่างใช่ไหมคะครูพี่เพชรก็คือว่าถ้าเราฟังน่ะครูพี่ติ๊กอะค่ะ ยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกคนนะคะที่เข้ามาแต่ว่าถ้าใคร ถ้าใครที่เรามีครูคนเดียวกันฟังแม่ครูสิตาค่ะครูพี่ติ๊กเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ จะแนะนำเรื่องออนไลน์ TikTok ค่ะอาจจะสอน TikTok ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงวิธีการแบบไหนที่จะทำตัวเองให้ดังนะคะ ก็คือว่าคุณจะต้องทำความคุ้นเคยกับกล้องก่อนคุณจะต้องไม่เขินกล้องนะคะคุณต้องมองเห็นกล้องเหมือนญาติของคุณค่ะที่พร้อมที่จะคุยได้ทุกเรื่อง นะคะ วันนี้ครูพิติ๊กมาแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ค่อย ค่อยเจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้อาจจะมีรีวิววันแรกครูพิติ๊กอาจจะมาเร็วหน่อยแล้วก็มาแนะนำสิ่งที่ดีแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าเขา ลงคอร์สเรียนแบบไหนต้องไปที่ไหนครูพิติ๊กอาจจะมาไลฟ์ แบ่งปันเร็วหน่อยค่ะเพราะว่าต้องตามติดสถานการณ์เผื่อทุกคนยังไม่รู้แล้วก็อาจจะอาจจะผิดพลาดตรงนี้ก็มาสอบถาม Krupitik ส่วนตัวได้นะคะว่าการจะเข้าเรียนแคมเปญ รีวิวสินค้ากับแม่ครูสิตาต้องทำยังไง หรือเข้าคอร์สเรียนฟรีทำยังไงตรงนี้ก็คือว่าเดี๋ยว Krupitik มีข้อมูลไว้ให้เผื่อใครโทรมาถามก็จะได้รับข้อมูลตรงนี้นะคะวันนี้ Krupitik แบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ